ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba สองสองสอง ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย สิบ มีนาคม สองพันยี่สิบห้า วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาเช้าวันจันทร์ครับ ลงสนามทั้งหมด แปด คู่ครับ และ หนึ่ง คู่เอกวันนี้ที่หยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่องจารย์เจ NBA ครับ การพบกันระหว่างทีมอันดับ หนึ่ง สายตะวันตก Oklahoma City Thunder วันนี้เปิดบ้านเพคอมอารีนาต้อนรับการมาเยือนของ Denver Nuggets ทีมอันดับ สอง ในสายตะวันตก ตอนเที่ยงคืนตามเวลาในประเทศไทยครับเจ้าบ้านโค้ชเป็นมาร์คเดโนครับ ส่วนทีมเยือนเป็นโค้ชจอมเก๋าไมเคิลมาโลนครับ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์เกมการแข่งขันในเกมนี้ดูผลงานเกมล่าสุดของ OKC ครับ ก็สามารถเปิดบ้านเอาชนะ Portland Trail Blazers ได้แบบขาดลอย หนึ่งร้อยเจ็ดต่อแปดสิบเก้า แม้จะพักผู้เล่นตัวจริงแทบทั้งทีมครับ ผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นอารอนวิกกินส์ครับ การ์ดตัวเก่ง สามสิบ แต้ม ห้า รีบาวด์ สาม แอสซิสต์ เสริมด้วยการ์ดตัวรับชั้นยอดอย่างอเล็กซ์คารูโซ สิบเจ็ด แต้ม หนึ่ง รีบาวด์ หนึ่ง แอสซิสต์ และยังได้ออสมาเน่เดียงครับ สิบหก แต้ม หก รีบาวด์ หนึ่ง แอสซิสต์ สุดท้าย OKC ชนะการท่าเรือแบบสบายๆ ทั้งที่ส่งสำรองลงทั้งชุด ส่วน Denver Nuggets ครับ ไก่ทอดครับ ก็เปิดสนามบอลอารีนาเอาชนะพระอาทิตย์ฉายแสง Phoenix Suns ได้แบบสุดเดือดในช่วง โอ ที หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ต่อ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นมหาเทพตัวอีดิทนิโคลาโยคิชครับทำทริปเปิลดับเบิลระดับ สามสิบเอ็ด แต้ม ยี่สิบเอ็ด รีบาวด์ ยี่สิบสอง แอสซิสต์ เป็นสถิติที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อนครับ เสริมด้วยเจ้าพ่อมาดังอารอนกอร์ดอน ยี่สิบเจ็ด แต้ม สาม รีบาวด์ หนึ่ง แอสซิสต์ สุดท้าย Denver Nuggets ยังคงยอดเยี่ยมต่อไป โดยผู้เล่นตัวจริงในวันนี้จากการคาดการณ์ point guard ฝั่งเจ้าบ้านแน่นอนครับตัวเต็ง เอ็ม วี พี ซีซั่นนี้อย่างเชกิเจสอเล็กซานเดอร์ดวลกับจามาลเมอเร่ครับ ซึ่งก็ครบเครื่องครับ แต่ถ้าเทียบกันแล้วช่วงนี้เชก็ถือว่าเหนือกว่า โดยชูตติ้งการ์ดลูเจนส์ดอตจอมอึดจอมดุดันครับ ดวลกับคริสเตียนบราวน์ครับ เรื่องของเกมรับคงต้องยกให้กับลูเจนส์ดอตครับ ส่วนเกมรุกผมมองว่าพอๆกันครับคู่นี้ ส่วน small forward ครับจาเลนวิลเลียมส์นี่ก็ได้ทั้งรุกและรับครับ ดวลกับไมเคิลพอตเตอร์จูเนียร์มือยิง สาม ของ Denver เรื่องของการยิง สาม คะแนนมองว่าไมเคิลพอตเตอร์สู้ได้ครับ แต่ภาพรวมจาเลนวิลเลียมส์ช่วงนี้ถือว่าดุดัน Power Forward เชดโฮมเกรนครับวันนี้จะได้ดวลกับอารอนกอร์ดอนครับใต้แป้นการรีบาวก็ถือว่าใกล้เคียงกันมากครับ ความดุดันในการทะลุทะลวงวงในผมยกให้กับอารอนกอร์ดอนครับ ส่วนเซนเตอร์คุมวงในไอเซียเฮอร์เทนสไตน์ครับจะได้ดวลกับมหาเทพตัวดิดนิโคลาโยคิชตำแหน่งนี้คงไม่ต้องเทียบครับระดับสถิติของนิโคลาโยคิชในลีกนี้คงไม่มีใครสู้ได้ ไปที่ผู้เล่นบาดเจ็บฝั่งเจ้าบ้าน Oklahoma City Thunder เป็นตัวสำรองอย่าง เอ เจ มิเชลไม่ลงสนามแน่นอนคิดว่าไม่กระทบต่อทีมครับ เช่นเดียวกับ Denver Nuggets จะขาดตัวสำรองอย่างทางด้านจูเลียนสตราเจอร์ครับเจ็บเข่าน่าจะกลับมาได้หลังวันที่ เก้า เมษายนครับ ไปดูชมหน้าผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมกันอีกครั้งครับที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรก โดยฝั่งเจ้าบ้าน OKC Thunder ประกอบไปด้วยมาเทพเชกิเจสอเล็กซานเดอร์ลูเจนส์ดอตจาเลนวิลเลียมส์เชดโฮมเกรนและไอเซียฮาเทนสไตน์ โดย Denver Nuggets ครับแลบนี้นำโดยมหาเทพตัวดิดนิโคลาโยคิชกับคู่หูจามาลเมเร่เสริมด้วยอารอนกอร์ดอนไมเคิลพอตเตอร์จูเนียร์และคริสเตียนบราวน์ OKC รั้งอันดับหนึ่งในสายตะวันตก ส่วน Denver Nuggets อยู่ในอันดับสองในสายตะวันตก Offensive Rating Denver เหนือกว่าเล็กน้อยครับแต่เกมรับต่างกันเยอะมากครับ OKC เกมรับยอดเยี่ยมจริงๆครับ OKC ครับวันนี้ key MATCHUP จับคู่กับทางนิโคลาโยคิชแน่นอนครับเป็นเชกิเจสอเล็กซานเดอร์ ซีซั่นนี้ตัวเต็ง MVP สามสิบสองจุดแปด แต้มต่อเกมเปอร์เซ็นต์ field goal ห้าสิบสาม ส่วนมหาเทพตัวดิดนิโคลาโยคิช ยี่สิบแปดจุดเก้า แต้มต่อเกม rebound สิบสองจุดเก้า ครั้ง และมีแอสซิสต์อีก สิบจุดหก ครั้งต่อเกมครับเป็นสถิติระดับ triple double ไม่สามารถหาดูได้ใน NBA ครับ OKC เจอกับ Denver Nuggets วันนี้ครับทัศนะจารย์ เจ NBA ก็ขอมองไปที่เจ้าบ้านอย่าง OKC ครับวันนี้เป็นต่ออยู่ประมาณ เจ็ด แต้มครับทุกสำนักมองว่า OKC ครับมีเกมรุกและเกมรับลงตัวมากกว่าครับ OKC เองครับก็มีสถิติเรื่องของเกมรุกอันดับ สี่ ของลีก อันดับเกมรับอยู่ที่อันดับ สอง ความลงตัวของทีมทุกมิติวันนี้ยกให้ OKC ชนะ Denver ได้อย่างน้อย เจ็ด แต้ม
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถ add ไลน์ได้ที่ @nba สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba สองสองสอง ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ